ค่ะมาต่อกันในส่วนของการเปิดตัวครั้งแรกนะคะกตัญญูคัพฟุตบอลเจ็ดคนค่ะของจังหวัดยะลานะคะได้มีการจุดประกายเด็กชายแดนใต้เล่นลูกฟุตบอลเก่งส่งพ่อแม่ไปมักกะอินเดียค่ะ วันนี้นะคะที่ห้องประชุมมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลา นายภาณุอุทัยรัตน์นายกสมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทย ได้จัดแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษาอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยมีผู้ร่วมแถลงข่าวประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สมัชชัย คันธมาศรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติยะลานะคะ อาจารย์สุพัฒน์เหล่ามงคลชัยศรีผู้จัดการการแข่งขันนายกเทศบาลตำบลปะแตอำเภอยะหา เจ้าของสนามการจัดการแข่งขัน และผู้อำนวยการโรงเรียนผู้แทนทีมฟุตบอล ยี่สิบสี่ ทีมเข้าร่วมค่ะ โดยก่อนการแถลงข่าว นายกสมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทย ก็ได้รับมอบเงินจำนวน หนึ่ง ล้านบาทนะคะ จากดรการสิริกุลประธานบริษัทดีนค่ะ ส่วนการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ในฐานะนายกสมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทย ได้รับเงินอุดหนุนจากบริษัท เค ไอ เอ็น International Service จำกัด ซึ่งประกอบธุรกิจนำเข้าส่งออกสินค้า และบริการไทยซาอุดิอาระเบีย เพื่อส่งเสริมการกีฬาในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ทางสมาคมนะคะได้พิจารณาแล้วเห็นว่ากีฬาฟุตบอล เจ็ด คนระดับชั้นประถมศึกษาอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ถือได้ว่าเป็นการปลูกความเป็นนักกีฬาคนรักกีฬาที่ดีให้แก่เด็กและยุวชนในพื้นที่ค่ะ และก็จะเป็นพื้นฐานในการเป็นนักกีฬาดีเด่นในกีฬาประเภทอื่นๆต่อไป เพื่อเป็นการจูงใจและส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ จึงได้กำหนดรางวัลพิเศษ เพิ่มให้กับนักฟุตบอลทีมที่ชนะเลิศความสามารถในโอกาสให้แก่พ่อแม่ผู้ปกครองคนใดคนหนึ่งค่ะ ได้ไปประกอบศาสนกิจณมักกะ อินเดีย เนปาล และสำหรับผู้ที่ฝึกสอนประจำทีมด้วยนะคะ การจัดการแข่งขันฟุตบอลนี้จึงได้ชื่อว่ากตัญญูคัพค่ะ